สวัสดีครับ คนที่กำลังดูวิดีโอชุดนี้อยู่ วันนี้ครูตะวันทองสันนะครับ ครูโรงเรียนนารีนุกูลจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวค่า PM สองจุดห้า ณ ปัจจุบันนะครับ ซึ่งตอนนี้จังหวัดอุบลของเราขึ้นแท่นน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้ว ถ้าดูจากแผนที่ในประเทศไทยจะมีสีแดงอยู่จังหวัดเดียวนอกนั้นเขาเป็นสีเหลืองสีเขียวกัน ซึ่งครูตะวันก็เลยอยากรู้ก็เลยไปซื้อเครื่องวัด PM สองจุดห้า มา ปกติครูตะวันวัดอยู่ที่หน้าเสาธงโรงเรียนนารีนุกูลเนี่ยจะวัดได้แค่ประมาณ สิบ ยี่สิบ กว่าเท่านั้นเอง แต่มาวันนี้นะครับ PM สองจุดห้า ตอนนี้ขึ้นไปถึงระดับร้อยกว่าแล้วนะครับร้อยกว่าแล้ว ซึ่งขึ้นเป็นสีแดงแล้วด้วย ซึ่งมีผลต่อการหายใจของเราแน่นอน ผลเสียเยอะแยะนะครับ สามารถ search หาผลเสียได้ใน Google ได้ แต่นี่คืออยากจะทำวิดีโอมาเตือนเฉยๆ แล้วทำไมต้องพูดวันนี้ หน้ากากที่เราใส่ทุกวันนี้ ปกติจากการโควิดใช่ไหมครับ จากการโควิดเพื่อให้ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด แต่เดี๋ยวจะมาดูประโยชน์ของการใส่หน้ากากดูว่าไอ้หน้ากากตัวนี้จะช่วยอะไรได้บ้าง ซึ่งตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ตัววัดเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวครูจะลองเอาหน้ากากไปสวมทับเซ็นเซอร์ดู ดูว่ามันจะป้องกันฝุ่นเข้าไปในเซ็นเซอร์ได้มากน้อยแค่ไหน ลองดูนะครับ มาลองดูอ่ะเดี๋ยวเราลองค่อยๆดูนะครับว่าตัวเลขจะลดลงหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ตัวเลขเริ่มลดลงลดลงลดลดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวจะถอดหน้ากากออกให้ดูว่าถ้าไม่มีหน้ากากฝุ่น PM จะเป็นยังไง โอเคนะครับ ตอนนี้เลขน่าจะเริ่มน้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะถอดออกแล้วนะครับ ถอดหน้ากากออกชึบออกแล้วนะ สังเกตว่าตัวเลขจะพุ่งขึ้นอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่ในโซนสีแดง เพราะฉะนั้นครูอยากจะเตือนว่าอย่าลืมใส่หน้ากากตอนนี้เป้าหมายอาจจะไม่ได้ป้องกันแค่โควิด สิบเก้า แล้วนะครับ ป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ด้วย อย่างน้อยๆ ห้า บาทนี้ก็ช่วยชีวิตเรา PM สองจุดห้า ร้ายแรงกว่าที่คิดนะครับ โอเค แล้วเจอกันอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยครับ